เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นดราม่าหนักเลยทีเดียวนะครับสำหรับพิธีกรและก็ดีเจหนุ่มชื่อดังนะครับอย่างหนุ่มเพชรจ้า ที่ล่าสุดนะครับเจ้าตัวนั้นก็ได้ทำคลิปเปิดบ้านของหนุ่มพีเคปิยวัฒน์ที่อยู่ในหมู่บ้านหรูระดับมหาเศรษฐีนะครับแถมยังอยู่ข้างๆกับบ้านของศิลปินสาวระดับโลก อย่างสาวลิซ่า BLACKPINK อีกด้วย โดยได้มีการขับรถพาชมรอบหมู่บ้านนะครับซึ่งพอมาถึงจุดหนึ่งนะครับหนุ่มเพชรจ้านั้นก็ได้จอดรถนะครับแล้วก็พูดว่าตนเองนั้นจะเป็นรายการแรกที่จะพามาเปิดบ้านของสาวลิซ่า BLACKPINK พร้อมกับชี้ให้ดูต้นไม้นะครับที่อยู่ในรั้วของบ้านของสาวลิซ่า BLACKPINK อีกด้วย ซึ่งงานนี้นะครับก็ทำเอากลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์อย่างหนักเลยทีเดียวนะครับว่านี่เป็นการละเมิดความเป็นส่วนตัว แล้วก็อาจจะมีผลต่อความปลอดภัยของสาวลิซ่าแล้วก็ครอบครัวหรือเปล่า จนทำให้โดนทัวร์ลงแล้วก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยทีเดียว แต่ว่าล่าสุดนี้นะครับหนุ่มเพชรจ้านั้นก็ได้ออกมาชี้แจงถึงประเด็นดราม่าดังกล่าวนะครับกลางรายการนะครับก่อนที่จะโดนหนุ่มนิกกี้นะครับซึ่งเป็นพิธีกรของรายการนั้นนะครับแสดงพฤติกรรมดังกล่าวนะครับจนถึงขั้นต้องยกมือไหว้ขอโทษกลางรายการเลยทีเดียว เรื่องราวดังกล่าวนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมกันเลยครับต้องบอกเลยว่าโดนทัวร์ลงถล่มหนักเลยทีเดียวนะครับสำหรับพิธีกรและก็ดีเจหนุ่มชื่อดังนะครับอย่างหนุ่มเพชรจ้า ที่เจ้าตัวนั้นนะครับได้ไปบุกถ่ายคลิปในหมู่บ้านดัง ที่ติดภาพที่ดินเปล่าของนักร้องสาวระดับโลกอย่างสาวลิซ่า BLACKPINK อีกด้วย โดยล่าสุดนะครับหนุ่มเพชรจ้านั้นก็ได้ออกมาชี้แจงนะครับถึงประเด็นดังกล่าวในรายการทัวร์มาลง โดยระบุว่าเทปนั้นไปหาดีเจพีเคนะครับคุยเรื่องบ้านแต่งบ้าน ซื้อบ้านอะไรยังไง สุดท้ายเขาก็มากระซิบบอกผมว่า คุณแม่ลิซ่าเขามาซื้อที่นี่ หมู่บ้านเดียวกัน เราเป็น FC เราก็เลยอยากรู้ ผมชอบเขาแหละ โดยหนุ่มเพชรจ้านะครับได้เล่าว่าตอนท้ายของรายการเขาก็บอกว่าเซเลบอยู่กันหมดเลยซานิซึ่งเป็นพิธีกรเนี่ยก็อยู่ ซึ่งสาวซานินะครับก็ได้สวนกลับไปว่า พี่ไม่ไปเปิดบ้านของหนูล่ะ ซึ่งหนุ่มเพชรจ้านะครับก็เล่าต่อว่า ผมก็พาไปดูบ้านคุณตันภาสกรนที บ้านพี่พอพัทรพล บ้านคุณซี และพาไปดูหลายหลัง ปิดท้ายตรงนี้เป็นที่ดินของคุณลิซ่า เขาซื้อเอาไว้ ไม่ได้เป็นบ้านของเขา เราเห็นแค่ที่ดินเราก็รู้สึกดี ซึ่งหลังจากนั้นนะครับทางด้านของหนุ่มนิกกี้ณฉัตรนะครับซึ่งเป็นพิธีกร หลังจากที่ได้เห็นในคลิปนะครับว่ามีการไปถ่ายเก้าอี้ด้วยนะครับก็เลยสวนกลับหนุ่มเพชรจ้าไปว่า คุณไปถ่ายเก้าอี้เขาด้วย คุณขอเขาหรือยัง ซึ่งงานนี้นะครับบอกได้เลยว่าหนุ่มเพชรจ้าเนี่ยถึงกับต้องยกมือไหว้ขอโทษกลางรายการเลยทีเดียว พร้อมกับบอกว่าผมขอโทษครับ ผมขอโทษ งานนี้ผมจะไม่ถ่ายอะไรอีกแล้ว ซึ่งทางนี้นะครับถามว่าตื่นเต้นใช่ไหมหนุ่มเพชรจ้าก็ยอมรับเลยว่าเหมือนร้านกาแฟร้านนี้ ร้านลูกชิ้นร้านนี้เขาเคยมา กูก็ตื่นเต้น ซึ่งหนุ่มนิกกี้ก็บอกว่าผมเข้าใจพี่ แต่ผมคงไม่เข้าข้างพี่ เพราะเวลาทัวร์ลงจะได้ลงพี่คนเดียว ซึ่งหนุ่มเพชรจ้าก็บอกว่าใน YouTube ไม่มีแต่ Twitter น่าจะหนักอยู่ ผมก็ขออภัย ถ้าหากทำอะไรไม่ถูกใจ FC จะใช้วิจารณญาณอีกเยอะเลยในอนาคต อย่างไรก็ตามนะครับทางด้านของสาวซานิพิธีกรเนี่ยก็ได้บอกอีกว่า เขาก็ห่วงใย อยากบอกในฐานะอยู่ในหมู่บ้านนั้นกำลังทำบ้านอยู่เหมือนกัน จะบอกว่าไม่เป็นไรปลอดภัยมาก หากใครที่กำลังเป็นห่วงน้อง safety มากปลอดภัยมากจริง ๆ